ทอดได้สีสวยมากครับทุกคน
ยัง เฮ้ยลุง
ลูกชิ้นสามสิบก็ได้
สามสิบ
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็พาทุกคนนะครับมาแนะนำ นะฮะร้านแม็กลูกชิ้นไฟลุกนะครับพี่แม็กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ติดตามมานานพี่เพิ่งได้มา
ผ่านมาก็แวะมา
ครับผมตัวนี้เป็นลูกชิ้นอะไรครับพี่
ลูกชิ้นปลาครับ
เป็นลูกชิ้นปลานะครับ
ลูกชิ้นปลาชุบแป้งทอด
นี่ครับผมเป็นลูกชิ้นปลาชุบแป้งทอดนะฮะเอกลักษณ์ของเขานะครับผม signature ก็จะเป็นใช้เป็น ฟืนนะครับไฟลุกๆแบบนี้เลยนะครับสองกระทะนะฮะนี่ นี่ครับผมเป็นลูกชิ้นปลานะครับชุบแป้งทอดนะครับ
ห้าบาท
นี่ครับผมขายดีนะครับลูกค้าเข้าตลอดนะครับ
น้ำเยอะนะพี่
ก็ขายในราคา ชุดละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบสั่งได้เลยนะครับ ก็มีเป็นน้ำจิ้มสามรสนะครับ
หกสิบบาทครับ
เดียวพอค่ะ ของเราชุดทอดนะ ฮะ ไอ้กล่องแดง
แยกน้ำจิ้มไปนะครับ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรนะครับ
สามรสพี่
เป็นน้ำจิ้มสามรสเนาะ ถ้าแบบเป็นไม้เราขายยังไงครับ
ไม้ห้าบาทสิบบาทเลยครับ
ไม้ละห้าบาทสิบบาทนะครับ
ไม่กรอบ ฮะ ไม่กรอบลูกชิ้นทอด เคยมาซื้อรอบนึงแต่ตอนนั้นมาเหมือนมาไวไปเลยไม่ขาย
แล้วก็เข้าอาทิตย์ละวันแล้วพี่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เข้าอาทิตย์ละวัน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ขายกี่โมง สามโมงพี่ มาแล้ววันนั้นผ่านบ่ายโมงยังไม่ขาย
ร้านเปิดบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับทุกคนประมาณ
วันนั้นผ่านบ่ายโมงแล้วทำไมไม่ขาย
ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
เออยี่สิบ มาแล้วมั้ง
ทอดได้สีสวยมากครับทุกคน
เออสามสิบมาแล้ว
พี่แม่ขายที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
หลายสิบปีแล้วพี่
หลายสิบปีแล้วเนาะ
อ่าใช่
ครับ
ตั้งแต่ย่าผมอ่ะ
ก่อนหน้านี้คือเป็นเป็นสูตรของ
ของย่า
ของย่าใช่ไหมครับ
พี่ทอดใหม่นะคะ
อ่า
ทอดใหม่นะ จิ้มหรือแยกคะ
ร้านนี้แป๊บ
น้ำจิ้มแยก มันจะมีไส้กรอกแดงๆแบบ
นี่นะครับทุกคนก็เป็นเอกลักษณ์นะครับหนึ่งเดียวในไทยนะเพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้นะฮะใช้เป็นฟืนนะฮะ ทอดลูกชิ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวว่าใครเคยเจอที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมแต่ว่าที่นี่นะครับ อ่าท่ามะกานะฮะกาญจนบุรีนะครับ ลูกชิ้นปลาชุบแป้งทอดนะครับแม็กลูกชิ้นไฟลุกนะครับ
ข้าวต้องคนไหน เว้ย เกี๊ยวเปล่าเกี๊ยวได้เปล่า เกี๊ยวไม่เอา เกี๊ยวไม่เอา
ก็คือถ้าเป็นแบบเป็นไม้นะครับก็แม่ค้าเขาจะทอดมาแล้วนะครับไม้ละห้าบาทสิบบาทนะครับ ลูกค้าจะราดน้ำจิ้มหรือว่าจะแยกน้ำจิ้มก็สั่งได้นะครับนี่น้ำจิ้มสามรสตัวนี้นะครับ ที่เขามีส่งทาง ออนไลน์ทั่วประเทศด้วยนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ถ้าขายอยู่ทางหน้าร้านขวดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่า ใครสนใจนะครับเบอร์โทรนะฮะส่งทั่วประเทศนะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสองหกห้าห้าสี่นะครับผมแม็ก
ค่ะนะครับ
ลูกชิ้นไฟลุกนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อำเภอท่ามะกาจังหวัด กาญจนบุรีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แม็กแล้วก็
เก๋ค่ะ
คุณเก๋นะครับผมมากๆนะครับครับผมเปิดร้านทุกวันตั้งแต่บ่าย
สาม
สามโมงเย็น
หนึ่งทุ่ม
ถึงหนึ่งทุ่มนะครับโอเคนี่ครับผม